สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นบาคาร่าของ ดับเบิลยู เอ็ม กันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีทุนเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทอ่ะ ขอตาม player ไปแล้วกัน วันนี้นะครับผมขอใช้โปรแกรมควบคู่กับห้องที่ผมกำลังเล่นอยู่นะฮะไปด้วยแล้วกันในช่วงนี้ มา เดี๋ยวผมจะแทงตามสูตรให้ดูครับ วันนี้ผมมีโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะช่วยคำนวณ นะผลสกอร์ย้อนหลังนะครับ ผลสกอร์ย้อนหลังของห้องนี้นะครับ ให้กับเรา มาดูกันครับ ทุนแค่ หนึ่งพัน บาท ผมจะบวกมาเท่าไหร่ อ่ะ บวกมาแล้วครับ หนึ่งไม้ บวกมาแล้วครับ ไม้แรกครับ ไม้ต่อไปครับ สูตรบอกไปสีไหน มาดูกันครับ อ่ะ สูตรบอกไปน้ำเงินเหรอ อ่ะ ไปน้ำเงินดีครับ เมื่อกี้พุแตกไปแล้วครับ น้ำเงินไปครับ ได้มาแล้ว กำไรมาแล้ว หนึ่งพัน ใส่ไปตานี้ สองพัน บาทแล้วกัน มันต้องถมครับ มันต้องถม มันต้องถมแล้ว เพราะว่าสูตรนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คำนวณมาแล้วครับ กี่ไม้เนี่ย สิบไม้ชนะมาแล้ว สิบไม้ โอ้โห สุดยอดว่ะ มา กันต่อครับ กันต่อ โอเค เราเคโพดำครับ ยังไงเราก็มีแต้มครับ เอา เอา ยังไง โอเค เรียบร้อยครับ น้ำเงินชนะมาอีกแล้วครับ เปิดที่สองครับ เปิดที่สองได้กำไรมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมนะครับ สามารถช่วยคุณได้นะครับ เวลาเราเล่นที่ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ใครที่เล่น ดับเบิลยู เอ็ม อยู่นะครับ แต่ยังไม่มีโปรแกรมที่มันตอบโจทย์ผู้เล่นนะครับ ผมบอกเลย ผมขอแนะนำเลยแล้วกัน เป็นโปรแกรมนี้นะครับ ที่สร้างขึ้นมาจากระบบ เอ ไอ นะครับ คำนวณให้เราโดยอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องไปจดสูตรเองด้วยนะฮะ เราแค่เดิมพันอย่างเดียวก็พอแล้ว มา แทงอย่างเดียวก็พอแล้วครับ แต่ละวัน ตอนนี้ผมใส่ไปอีก สี่พัน ครับ ทุน หนึ่งพัน บาทครับ ถึงหมื่นหรือเปล่า ถึงหมื่นผมพอเลยแล้วกัน อยู่ครับ หกแต้มอยู่ครับ เรียบร้อยครับผม มาอีกแล้วครับ โอ้ เป็นไงครับ เจ็ดพันแปด แล้วครับ เจ็ดพันแปด แล้วตอนนี้นะครับ เปิดที่สามก็ชนะมาอีกแล้วครับ อ่ะ ตานี้สูตรก็ยังบอกไป แดงต่อครับ อ้าว แดงก็แดงครับ แดงก็แดง เจ็ดพันแปด ครับ อ่ะ มีห้าร้อย เจ็ดพันห้า แล้วกันครับ ตานี้ เหลือไว้นี่ สามร้อย นะครับ ผมลงหลักร้อย ลงหลักร้อยได้ไหม เฮ้ย อันนี้มันหลักสิบนี่วะ โอ้ ไม่ได้ครับ มา เอา เจ็ดพันห้า แล้วกัน มาลุ้นครับ สูตรบอกไปแดงครับ ตานี้ ยังไงเรามีกี่แต้ม โอ้โห เราป๊อกแปดครับ ชนะมาอีกแล้วครับ โอ้โห เปิดที่สี่ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วครับ จากทุนเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ผมบอกเลย ผมใช้งานอยู่ทุกวันนะ ผมเล่นอยู่ทุกวัน มันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ชนะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ใครที่เป็นโปรแกรมสูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอย่าไปหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ย ทุกไม้ต้องชนะนะครับ ไม่ว่าเสมอคุณก็ต้องสูตรก็ต้องบอกให้ชนะด้วย เออ อย่างเงี้ยผมบอกเลยมันไม่มีอยู่บนโลกครับ โปรแกรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่โปรแกรมที่มันมีความเป็นไปได้สูงเนี่ย มันมีจริงครับผม มันมีนะครับ เพราะว่าเขาใช้ ผลสกอร์ย้อนหลังนะครับ มาดูผลสกอร์ย้อนหลัง ตอนนี้เสมอกันนะครับ แต่สูตรบอกไป player เนี่ยครับ อันนี้คือผลสกอร์ย้อนหลังของห้องนี้ ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ห้องเก้านะครับ แต่ ของ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นห้องที่สามสิบสองนะครับผม ก็คือห้องเก้านั่นเองนะครับ อ่า มันจะมีแปดแล้วมาสามสิบสองเลยนะครับ คุณดูได้ไหมศูนย์ แปด แล้วก็ห้องสามสิบสองนะครับ อ่ะ ห้องนี้สูตรอัตราการชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โปรแกรมตัวนี้ใช้หลักการคำนวณของผลสกอร์ย้อนหลังให้กับเราคำนวณนะครับ โดยใช้ระบบ เอ ไอ นี่แหละคำนวณ สูตรตัวนี้มีทั้งหมด หก รูปแบบสูตรนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นอยู่ SAGaming หรือว่า Sexy นะครับ Sexy ก็มีให้ครับ Sexy นี่มีให้ทุกห้องเลยนะครับผม คุณอยากจะเล่นคุณก็เล่นได้เลยครับ ไม่ว่า Venus จี ดี ผมเข้าไปดู นี่ครับ จี ดี ก็มีครับ แต่ผมเล่น ผมชอบเล่นที่ ดับเบิลยู เอ็ม มากกว่านะครับ เพราะว่า ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย มันห้องมันเยอะ เห็นไหม ห้องมีหลากหลายห้องเลยให้เราเลือกเล่นกันได้ อย่างที่ใจคุณต้องการได้เลย สำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการมองหาสูตรโปรแกรมที่มันตอบโจทย์ผู้เล่นนะครับ คนทุนน้อยนะฮะ ผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่ง คนทุนน้อยเวลาเล่นเนี่ย เวลาเล่นคุณควรลดความเสี่ยงลงนะครับ ในการเล่นของแต่ละครั้ง ถ้าคุณพลาดครั้งเดียวนะครับ ก็คือหมดเลยนะฮะ แต่เราทำยังไงไม่ให้พลาดนะฮะ คุณหาเลือกห้องที่มันดีๆครับ หาเลือกห้องที่มันตอบโจทย์ครับผม เห็นไหม สูตรบอกไปแดง แดงชนะไปครับ อ่ะ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้ว ผมเปิดมาเนี่ยชนะเอาชนะเอาอยู่ไหน ผมบอกไว้เลย เห็นไหม อ่ะ เป็นไงครับ โปรแกรมตัวนี้ใครสนใจนะครับ คุณสามารถทักเพจเข้ามาขอรับสูตรก็ได้ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ บอกว่าเฮียครับ ขอรับสูตรหน่อยครับ อ่า สูตรตัวนี้แจกให้ฟรี แถมคุณไม่ต้องไปเติมเครดิตครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ปรึกษากันได้เลย ไว้เจอกันใหม่ครับในช่วงนี้นะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม